ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านแม่แจ๋ม ก็มันเป็นเขตลำปาง <laughs> เป็นหมู่บ้านแม่แจ๋มที่ฟัง เออตอนนี้บรรยากาศที่นี่ ขับรถเข้ามาเพิ่นมีขายครัวกันอยู่ มีสินค้า มีปากกาแม่กามีคนบ้านนี้
เจ้า
สวัสดีครับแม่
สวัสดีครับ
แม่ขายอย่างพ้องนี่
ขายกล้วยทอดขายกระบอกคั่วขายหลายอย่างจะหน่อส้มหน่อดองขายเมี่ยงขายของบ้านเฮาจ้ะ
อืม
บะหมื่นก็มี
บะมื่นน่ะจะมื่นนะกระบอกนะจ้ะ
เขาต้องกินบะหมื่นแน่เลย
เจ้า
บ้านเฮาหยังก็แม่
กระบอกคนไทยว่ากระบอก
ฮะ
บ้านเฮาฮ้องบะหมื่นเนาะแม่เนาะ
คนไทยว่ากระบอกบ้านเฮาว่ามะมื่นจ้ะ
คนไทยว่าอย่างก็แม่
กระบอก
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 เจ้ากระบอกจ้ะ
บ้านเฮาแต่คนไทยห้องบะมื่น
เจ้า
อันนี้
แล้วบ้านนี่แม่ห้องอย่าง
นี่ยังไม่ได้คั่วนี่คั่วแล้วจ้ะ
อ๋อ
เอาห้องกับมืด
บะมื่น
บะหมื่น
บะมื่นบะมื่น
เจ้า
มันเป็นได้บะมื่น
บะมื่นนี่มันมันมันจะจะไรต้นมันใหญ่เนาะแต่มันจะอยู่ข้างล่างเนาะมันจะอยู่ข้างล่างตังหลุมภูเขาเนาะที่หินมันหลุมตังที่ใกล้ๆบ้านเจซ่อนเนี่ยเจ้า
ครับ ต้นมันมีอยู่ก่อ
เพราะว่าต้นมันใหญ่
ใหญ่ขนาดเลยกะ
ใหญ่เลยอ่ะ
แม่
ใหญ่บอกได้แม่
แล้วกว่ามันจะออกมาเป็นอี
โอ้ใหญ่ใหญ่
งัวมันไป
มัน
ใหญ่ไปเอ็ดกะ
บางต้นเจ้า
เปลือกมันแหละ
บางต้นมันจะอ้อมมาจอดเลยเจ้า
งัวมันกินเปลือกมัน
กะ
เจ้า
โหแล้วอู้ถึงว่า
มันเก็บ
ไล่
กินในมันน้อง
เจ้าเวลาเวลาที่เฮาก่อนเฮาจะเกี่ยวข้าวเนี่ยมันจะร่วงลงมา
ครับ
เกี่ยวข้าวนานี่นะเจ้าแล้วเปิ้นอยากเก็บมาใส่กระสอบไปเอาไปกล่องไว้ที่บ้านมันจะเปลือกมันจะแต่ก่อนเปิ้นฮื้อควายฮื้องัวเกี่ยว
ครับ อ๋อ ครับ
เคยกินก็
ไปเก็บเอาที่ควายที่งัวเกี่ยวเนาะ
เกยเจ้า
เขากินเคยกินเป็นยาน่ะ
แล้วบัดเดี๋ยวนี้เปิ้นเก็บแจ้งมาเปิ้นไปละ
แก้ผ้าเนี่ย
อ๋อ
เปิ้นไปเก็บไปกล่องกล่องไว้ที่ในสวนในไร่เปิ้นเนาะ
กินกินน่าเป็นยาไทยกันแม่
ครับ
กินทั้งเปลือกมันนะ
บางคนที่เปิ้นมีไร่มีสวนไปไปกล่องข้างบ้านเปิ้น
ฮะ อันดิบน่ะ
ครับ
ปล่อยให้มันเปลือกมันเน่า
เออ
เน่าแล้วมันแห้งมาเดี๋ยวนี้ก็โบ๊ะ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 
ครับแล้วแล้วเดี๋ยวนี้ต้นบะมื่นอยู่ใต้ใดอีแม่
ที่นี่มันแบบมีมีข้างล่างนะจ๊ะมีมันคนละส่วน
ครับ มัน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 เหลือน้อยแล้วกะ
บ้านนี่มันมีต้นไม้ป่า แต่ข้างล่างแต่ซ่อนนี่ใกล้ๆอุทยานทางเหนือขึ้นมานี่เป็นป่าบะมืดจ้ะ
อ๋อ ป่าบะมื่นหมดมีนักขนาดเลย
เจ้าที่ มีนักจ้ะ
อ๋อ
ที่ต่ำเขาต่ำดอยนั่นมีหมดเลยจ้ะ
เขามันจะไปเก็บของงัวไปปล่อยไว้งัวมากิน
อ๋องัวมันกิน <laughs> แล้ว
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวนี้บะ
งัวกิน
แสดงว่ามันไม่ได้ออกมาอย่างอี้เนาะแม่เนาะ
เออบัดเดียวบะมีแล้ว
ได้ที่มันมาโบ๊ะอยาก
อันนี้เปิดไป
คน
อ๋อ
เก็บมากองไปไว้
เอาตาก ตากไว้
อ๋อ
เปิดไปเก็บมากองไว้
แล้ว
อันมันเหมือนบะกอกก็แม่
บะเหมือนเจ้าบะกอนี่
แล้วอีแม่แม่แม่เก็บแล้วเปิ้นเอามาส่งอีแม่แม่เลยขาย
เอออันนี้เคยชื่อเขาเคยชื่อเปิ่นมาเมินแล้วเจ้า
อ๋อ
เปิ่นเปิ่นจะโบ๊ะไว้
โบะไว้
ชื่อไว้ฮับชื่อไว้เจ้าบ้านชื่อของเจ้าบ้านไว้
ครับ
อืม
เปิ้นโบะไว้เรียบร้อยเลย
เจ้าเจ้าบ้านเปิ่นจะเจ้าบ้านเปิ่นจะเอามาขายที่ห้านมดที่
ครับ
บ้านหลานเนาะ
แม่เลยมาขายคนเดียวเลย
เจ้าขายมาหลายปีแล้
แล้ววันนี้เก็บครัวแล้วกันแม่
มาขาย
วจะก่อนกระทรวงไปจังเชียงใหม่
ฮะเก็บแล้วกันเลยนะ
เปิ่นจะมีงานมันผูกเลยเก็บตัวหัวช่วยเปิ่น
เจ้า จะทำบุญให้ลูก
อืม
จะทำบุญให้ลูก
มีงานอย่างแม่
ทำบุญร้อยวันลูกเบาคน
อ๋อครับ
คนโตตายเสีย
อ๋อ
เสียแล้วมานี่
อันเอาเอาเหมยเหมยเอาเลย
เอาเอาเนี่ยสองก๊อกเนี่ยแม่
เอา สองกล่องเนี่ย
เอาตีตัวแล้วครับ
ครัวแล้วเนี่ยแม่
ครับควรแล้ว
ครับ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 เดี๋ยวเนาะ
เอาตีควรแล้วสองก๊อก
สองอันนี้เนาะ
เจ้า
ของมาเก่าอย่างเนาะ
เพราะว่าอันนี้แต่ก่อน
อีแม่มากนี่
แม่มักเนี่ย
คนเท่ามาก
เอ่อ
กินได้อยู่กัน
ป้าเอาไอ้ถั่วนี่ให้หน่อยเลยมาเอาสิบบาท
อันนี้เอา อันนี้ขายกิโลเจ็ดสิบบาทเจ้าถ้าเอาไปใส่เตาเวฟก็ได้เจ้า
เอาเอากันเนี่ยแม่
อันนี้ก็ได้เอาไปให้คนเฒ่ากินครับแม่
นี่กินได้เลยเปล่า
อันนี้ค่ะ อันนี้ อันนี้สุกแล้วค่ะ
เอาสุกแล้วอ่ะขายยัง
เจ้า เจ้า
อ่า
ไงคะ
ถ้วยละสิบบาท
ถ้วยละสิบบาทเดี๋ยวนะนาย
เอาให้ด้วยสิบบาทป้า
เจ้าเดี๋ยวนะ
อืม
เอาอย่างละเล็กก็พอนะ
เดี๋ยวจะใส่
อืมเอานิดเดียวพอ
ช่วยอุดหนุน
เออเออใช่
เจ้าเจ้าขอบคุณ
<laughs>
ใช่ช่วยยาย
นักนักวันนี้แบบพอมีคนหนักแต่ว่า
เอาวันนี้แต่ว่านักขนาดเลยกะ
คนหนักรถจนมีที่จอด
เนาะโอ้
แต่เฮาขายบัตรละ
โอ้โอ้วันนี้เป็นไม่เลี้ยงแม่กับแจกกะกะ
แต่ว่า
เอออันนี้ยี่สิบอันนี้สิบนะยาย
เออ เจ้า
อันนี้ยี่สิบอันนี้สิบ
ยายรวมกันไอ้สั้นๆนี่มันคืออะไร
อันนี้กล้วยนะจ๊ะ
เออเอากล้วย
กล้วยมันเละมันมัน
เอาสั้นๆเอาสั้นๆยาย
เอาสั้นๆอร่อยกว่า
สั่งเอาที่เป็นหน่อยนี่เนาะ
ไม่ เอาสั้นๆฟันไม่ดียายเอาเอาเอายาวๆ
เอาเหรอ
ไม่
ออก
เอายาวๆออกเออ
เป็นไรใส่ใส่รวมเดี๋ยวแกงงแกงง
เออเอาเอาแต่สั้นๆเขา
ขอบ
ไม่
รู้เขารู้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยายใส่ไปยายใส่
ค่ะ
เออยาย
ไปเออ
แต่กล้วยนี่มันเป็นกล้วยนิ่มเนาะเป็นกล้วยซุกอะเจ้า
ใส่ไป เออเอาสั้นๆแบบนิ่ม
อ๋อ
จ้า กล้วยซุกเจ้า
เออ แปด
แต่
ๆอ่า
ช่วยช่วยยายด้วย
เจ๊เคี่ยวบดีนี่กินกินแต่กล้วยเนาะ
จ้ะ โอเค
บายไอ้มันเกี่ยวไม่ต้องใส่
แล้วอันนั้นสิบบาทเนาะ
อืม
อันสิบบาท
เจ้า มันเกี่ยวเดี๋ยวมาใส่แล้วเนาะ
เมื่อวานคนเยอะหรอ
เมื่อวานคนเยอะโอ้โห คนเยอะรถเยอะไม่มีที่จอด
แต่ทางขึ้นมันสยองมากเลย
ทางขึ้นมันโห
ไม่มีที่จอดเลยเมื่อคืนนี่โอ้โห
เหรอเมื่อวานไม่มีที่จอดเลยเหรอ
เขาสนุกสนานกันเนาะไอ้ไอ้จิเปิ้นว่าเมืองเหนือเปิ้นว่าจิบอกไฟบัดทบอันเนี้ย
อืม
เอาน่ะเอาเหมือนทั้งพวกเจ้า
เออแล้วแม่ขายจะถึงวันไหนอ่ะ
โอ้ก็
วันพุธก็ขายอยู่
เอาถุงย่างเนาะ
ขายแต่ว่ามัน
ผูกยาง
ฮะ
มันก็ต้องขายเจ้าเพราะว่ากล้วยเนี่ย
ขายตลอด
วันพรุ่งนี้ก็ขายเจ้า
ขายตลอด
คนเฒ่านี่ขาย
เอา
ทำบุญ
ตลอด
ผมงด
อ๋อ
แต่คน
เจ้า
แม่จะไปทำบุญ
ไม่ทราบทั้งบ้านก็จะมาแต่วันที่วันเสาร์
เจ้าวันพุธไปทำบุญบ้านลูก
อืม
ทำบุญวันธรรมดาไปเก็บ
ครับ
เจ้า
กาแฟ
เราถืออ่ะ
เจ้าขอบคุณค่ะ
อ่าแม่ได้ขายละ
เจ้าได้ขาย
อาใจายใจายการนั่นก่อน
ใจของแม่กัน
เจ้าขอบคุณนักๆเนาะ
ไง
ครับขอบคุณครับแม่
ช่วยอุดหนุนนะครับให้
เอาครับ
แล้วก็บอกเอาไป
โชคดีเด้อ
รวยละแม่รวยละ
เจ้าเจ้า
เอาละ
นี่พอ
รวยรวย
ครับ
นี่ได้เนาะ
รอเจ้า
เอาละครับ
ขอบคุณนักๆที่อุดหนุน
เจ้า
ครับ
เด้อให้โชค
ค่ะ
ป่า
ดีเดี๋ยวปีใหม่เจ้า
ป่าเดี๋ยวเขาไปแอวว่า
เดินทาง
ว่า
ไปเด้อ
มีของอันนี้อย่างนี้กล้วยเมี่ยง <laughs> เมี่ยง ของเมี่ยงของนอ นี่อันนี้เป็นต้นไม้ นี่สตรอเบอรี่ อันนี้บักส้มส่วนใน ส่วนในลุ่ม แม่แจ่ม อันนี้จากสวนที่นี่กะครับ อ๋อแล้วสวนอยู่ที่ไหน
เข้าไปในซอยไม่เกินกิโลอะค่ะ
อ๋อสวนบักส้มเนี่ยนะอ๋อ โหวันนี้แต่ว่าว่าคนนักขนาดนี้กะครับ
เจ้าคนเยอะค่ะ
ขายจนพอบัตตันนี่กะ
ค่ะ <laughs> ขายบัตตัน
<laughs> จนขายบัตตัน อ๋อส้ม ดีเด้อ ดีดีดีให้ <laughs> ครับอันนี้ขายอยู่ซาลาเปาก็มี
อ้าวสำหรับ
อืม
ค่ะ หมดแล้วแกขนมส้มแล้วจ้ะ
แส แสงล่าขนมครกเอามาขวาย <laughs> เปิดโปรโมทแล้วเนาะอันนี้เป็นซาบาทไหนแล้วมันผู้ขายก็
ผู้ขายอยู่ค่ะ
ขายอยู่นอกขายจนถึงวันไหนเนี่ย
มันถูกแล้วค่ะ
อ๋อวันพุธวัน
ปกติมาขายเสาร์ติดไปได้ค่ะ
อ๋อแต่นี่นะ
เจ้า
ครับ ขายดีเนาะ อันนี้ก็เป็นไม่เลี้ยงแสงล่าแล้วกะ สวัสดีสวัสดีครับไม่เลี้ยงแสงล่า วันนี้จะเลี้ยงข้าวแรงผมก็ <laughs> เป็นคนบ้านนี่กะ
เจ้าวันนี้เหรอ
อยู่บ้านหลังไหน
เข้าซอยนี่ไปอ่ะเหรอเกินกิโลเนี่ยค่ะ
อ๋อกะ เออดีดีเนาะ <laughs> ครับครับแม่ขายอย่างนี้
ไข่ข้าวปูเจ้า
ข้าวปุ๊ก
ข้าวปูเนี่ยไปอยู่เนี่ย
อ๋อข้าวปุ๊กข้าวปุ๊ก ชิลาซาบาท
เจ้า
ร้านนี้เครื่องเหมือนกะ อันนี้คืออย่างแม่
อันนี้เป็นน้าอ้อยเจ้า
น้ำอ้อย
เจ้า
อ๋อ น้ำอ้อยไว้
สองละเอากี่ชิ้น
เอาสอง
เอาสองนะ
ครับ ส่วนปลาเก็บกันละมามาแรงไปหน่อย
อยู่ที่ไหนมาขวายอ่ะ
เชียงใหม่นี่บ่ได้ครับ
เชียงใหม่นี่ไหนลูก
ข้าวปุ๊ก
ครับปุ๊กเอาสองอันครับ
เจ้า
อ้าย จะกี่เตี้ยงเหรอ
อืมอืม อืม เอาพึ่งให้หน่อยเนาะ เอาคือมันอุ่นๆก็ครับ
มันจะโป่ง
อูละ
เนาะมันอย่างโป่งนี่
เจ้าเด็กปอง
ข้าวปุ๊กอ่ะเจ้า
อ๋อข้าวมันปุ๊
เจ้า
อ๋อข้าวมันปุ๊
เจ้า
อันนี้สูตรดั้งเดิมเลยไหมกอ
เจ้าสู่ด้านเดินเจ้า
สูตรดั้งเดิมเลย
เจ้า
ข้าวมันปุ๊มันคือ
อันนี้มองอย่างเดียวนะจะทานได้อย่างนี้นะขออื่นทานได้ไม่เหมือนกัน
ฮะกะ
เจ้า
ความแตกต่างอยู่ตี เออมันเห็นปุ๊นี่เนาะ
เจ้ามันติดปูเนี่ย
ปกติแล้วมันโป่งเนาะ
เจ้า
ที่อื่นมันโป่งกันนี่
เหมือนกันนะเจ้า
เหมือนกันนะกะ อ๋อ ร้านนี้เปิดห้องว่าข้าวปุ๊ก
เจ้า
ข้าวปุ๊กสูตรอะไรอย่าง
พิซซ่าโมง
เออสูตรมันมีกี่อย่าง
พิซซ่าโมงก็มีอย่างเดียวนะคะ
แม่
ฮะ
ข้าวปุ๊กนี่มีกี่อย่าง
เขาปูมีอย่างเดียวนี่กะ
มีอย่างเดียวเนาะบะหมี่รสลำไยรสแอนบะหมี่เนาะ
บ่มีเจ้าอันนี้
มีการรสอย่างเดียว
โลงา
รสงา
เจ้า
ดั้งเดิม
เจ้า
อืม
ถ้าไผ่ใครกินนี่มาหานี่เนอะ
อ๋อมาหาที่ไหน
หาที่ไม่แจงนี่กะ
บ้านแม่แจ๋ม
เจ้า
ตำบล
ตำบลเจซ้อน
ตำบลแจ้ซ้อนอำเภอ
เจ้า อำเภอเมืองปาน
อำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง
เจ้า
นึกว่าเชียงใหม่นะครับ
ใจเชียงใหม่เนาะ
<laughs> นี่นะครับบ้านแม่แจ๋ม
หมอป้าขายจะได้
อันนี้แม่แจ๋มตอนเป็น
หมป้าไข่อาละสาม
มาตอนแมลง
อยู่คนเดียวนะ
บรรยากาศก็เงียบๆสบายๆดีครับอากาศเย็นสบายดี
ใส่น้ำอย่างเดียวเลย
ช่วงนี้เป็นนักท่องเที่ยวก็จะมานักอยู่มีร้านกาแฟตัว
สูตรเก่าก็คือใส่น้ำอ้อยเนาะ
อ๋อบรรยากาศเดียคนบันนักดีครับ
เจ้าสุกรนี่ใส่นักอ้อย
อืม เออเกือบหมดแล้วครับแม่
เกิดวันแล้ว
ถ้าไผ่อยากจิ้มข้าวปุ๊กลำๆต้องมีบ้านบ้านแม่แจ๋มเนาะ
จ้า
ร้านนี้ใส่น้ำอ้อยตัวเนาะ
เจ้าใส่ตัวเจ้า
สูตรก็คือน้ำอ้อย
อ๋อ
แต่ถ้าใส่ยาใส่นมก็ได้
ครับ
ถ้าอยากขายจีข้าวปูละลานี่มาหาไม่เจ๋งนี่เนอะ
มาหาแม่แจ่มนี่เนาะ
จ้าแม่อยู่สวนกาแฟกาแฟก็มีนะ
ครับ
จ้า
อยู่วันพุธอยู่สวนกาแฟล่ะ
อยู่นี่อยู่ถึงว่าเราโป้อยู่ที่สวนกาแฟนะ
อ๋อมา
ไป มาดูสวนกาแฟตัวกะหมีได้เลยแน่
ครับหมายความว่าจะขายจนถึงวันพุธนี้
เจ้า
แล้วก็ไปอยู่สวนกาแฟต่อ
เจ้าเราว่าเสาร์อาทิตย์มาขายตอนนี้ก็ส่งวะ
วันเสาร์วันอาทิตย์มาแอลที่นี่เนาะ
เจ้าเจ้า
แล้วบ้านแม่แจ่มนี่มีอย่างพ่องมีของดีอะไรอย่างพ่อง
มีกาแฟอย่างเดียวนะกะ
กาแฟอย่างเดียว
เจ้า
ฮะ
กาแฟนี่กาแฟปลูกเองคั่วเอง
อ๋อกาแฟปลูกเองคั่วเองเลย
เจ้า แม่ปลูกเองคั่วเองแม่ส่งตลาดเองเจ้า
ครับ อ๋อส่งส่งส่งตลาดเองเลย
เจ้า เดี๋ยวแต่ขอสั่งอะไรกูส่งจะนะ
ครับ
ขอสั่งคั่วแข้งกูส่งคั่วแข้ง
อ๋อ อ๋อ
คั่วคั่วกลางกูส่งคั่วกลางนะ
คั่วคั่วกลางคั่ว คั่วคั่วเข้ม
เจ้า
คั่วคั่วจางนี่เนาะ
เจ้า
อืม
เอาสองอันได้กัน
สองอันพอแล้วครับ จ่ายยัง
ใจแล้ว
อ๋อจ่ายแล้วเนาะขอบคุณครับแม่ครับ
เจ้า เจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะ
ครับพรุ่งนี้มาใหม่เดี๋ยวพวกเลี้ยงเลี้ยงฟรีผมเนาะ
เจ้าเลี้ยงได้เลย
เรื่องวันนี้กันบอก
เจ้าเลี้ยงคนนี้ก็ได้
วันนี้วันนี้ก็ได้เอาโอเคครับตอนนี้ ฝากพ่อ พ่อมีแถวน้ำผึ้งกันนี่
น้ำผึ้งป่าเจ้า
อันนี้เป็นน้ำผึ้งปลาขวดกี่บาท
เจ้า
ขวดกี่บาท
พอสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
พอ น้ำผึ้งป่าเต้ๆนะ
น้ำผึ้งแต่แต่มันมีผสม
สามหมอมีละ
แล้วเปิ้ลจะเริ่มไปเก็บน้ำผึ้งกันเมื่อไรนี่แม่นี่
อันนี้เขาจะเริ่มไป เดี๋ยวห้าน่ะ
เดือนห้านี่ประมาณเดือน
เจ้า
พวกเนาะเดือนหน้าพวกเนาะ
เจ้าเดี๋ยวนาพวก
อ๋อเดือนหน้าพวก
อันนี้เดี๋ยวห้าไปแล้วล่ะ
ปีแล้วอันนี้ของปีแล้ว
เจ้า
แต่เป็นน้ำผึ้งแต่
เจ้า
อ๋อตีน้ำผึ้งป่าแต่แต่เลย
น้ำผึ้งป่าเต้ๆเลย
บัจจัยน้ำผึ้งเลี้ยงเนาะ
หมดใจไปเอาในป่ามา
อ๋อในป่าเลยครับ
เจ้า
โอเคขอบคุณครับแม่สามร้อยห้าสิบปีเตอร์เนาะ
เจ้า เจ้าสายละห้าสิบค่ะ
ตั้งอยู่ตรงไหนคะ
อืมอันนี้น้ำผึ้งแต่แต่อันนั้นเป็นเค็มอันนี้จาง
แล้วกันลาเหลียวหัวเดียว
ครับ คุณ คุณ ไป ไป กาแฟ อันนี้ตอนแมลงบรรยากาศดีขนาดเลย พอพอแสงกำลังงามอ่ะ เรากินกาแฟนี่เนาะ อันนี้กาแฟสดจันสิริ ป่ะ นั่งกินกาแฟก่อนดีกว่า สวัสดีครับ เกือบปิดละกะ
ตามมีปิด
<laughs> กาแฟ
จะปิดละกัน
อ๋อคาปูเย็นหนึ่ง ไม่เอาอย่าง
ชาเย็นชาเย็นค่ะ
ครับ ขายดีก็ครับวันนี้
เจ้า
ตะวากับวันนี้ขายดีกว่าไห
อืม
ตะวาเนาะ
สามวันละ
สามวันกี่บาทครับ
ร้อยสาวเจ้า
โอ้ให้จะขายดีขนาดในช่วงนี้นักท่องเที่ยวนักเนาะ อ๋อ
ชาเย็นกับคาปูเนาะเจ้า
เจ้า
ครับ
ชาเย็นกับคาปู
อันนี้เป็นคนที่บ้านนี่เลยกะ
เจ้า
อันนั้นเป็นลูก
เจ้า
อ๋อ
ลูกที่ไหนมาเจ้า
ลูกเชียงใหม่
สันกำแพงเนี่ยเจ้า
เขาว่าวันนี้มาพอมาแอวต่อแรงหน่อย
ตอนแรกจะรถบ่ค่อยเยอะ
กาแฟ บอกเคยนักเนาะ สมมา
ช่วงเช้าๆประมาณสามโมงนะครับ
อ๋อ สมมาเป็นกายขี่รถกายเนาะ ไปพักแถวนี้แถวนี้ก็มีที่พักอยู่กัน
เจ้า เจ้า
อ๋อ
เดี๋ยวมาข้ามเอานะเจ้า
ครับผม คนมีที่พักนักกว่าลูก
ประมาณเจ็ดสี่
เจตตี้ในบ้านแม่แจ่มนี่นะอ๋อ
ถ้ายังมานับรวมเป็นแบบว่ายังมา
อ๋อ
จะมีเจ็ดสี่
เจ็ดสิบนี่นะคืนละ
อ่าตำยุทธน่าจะสามร้อยห้าสิบขึ้น
สามร้อยห้าสิบคืนนี่เนาะ อืม
แล้วแต่แล้วแต่ล่างเขา
ครับแล้วแต่บ้านเป็นหลังเป็นหลัง มีเจ็ดหลัง เป็นโฮมสเตย์หมด
เป็นมันหัก
เป็นบ้านพักนี่เนาะ อ๋อดีเนาะช่วงนี้แล้วคนช่วงนี้คนมานักก่อ
หนักครับ
นักอยู่เนาะปีนี้
เต็มทุกที่เลย
เต็มเลยเนาะ เออดีดีดีละคลิกมาแล้วเนาะ
อ่า
อืมโอเค อ่ะ ก็ซ้อนนั่งก่อน ปกติครับ นี่คือบรรยากาศที่บ้านแม่แจ๋มวันนี้มากินกาแฟมากินข้าวปุ๊ก มากินข้าวปุ๊ก มาซื้อเม็ดบะหมื่น <laughs> ล้ำก่อน ล้ำก่อน
ลำเจ้า
อืมโอเค นี่คือบรรยากาศบ้านแม่แจ๋ม ทำให้เด็กวัยรุ่นสองคนนั้นนะ กำลัง ขี่รถสิ่ง <laughs> น่ารักจังไง นี่ อันนี้อิ่มสุขนี้ที่แม่แจ๋มแต่นี่ถ้าเลยบ้าน ตังเพ่บ้านแม่แจ๋มก็จะมีร้านกาแฟอยู่ประมาณ สองร้าน นี่ก็เป็น ร้านกาแฟนี่ก็เป็นร้านกาแฟเหมือนกัน กาแฟเสร็จคอมเล่คอฟฟี่ และนี่ก็เป็นร้านน้อยๆ แต่นี่คือจุดถ่ายรูป นี่มีเด็กน้อยมากินกาแฟอยู่
กินอะไรอย่างเจ้า
กินยังลูก กินหยัง
สองโต้ง
ตำส้มอะล้ำก็ลูกล้ำก็ อืมหนาวก็ลูก
ซื้อเปียกกันนะถ้าผมไม่กะ
ลูกจื้อลูกหยัง จื้อน้อง
จื่อ
จื้อน้องหยัง
จื่อน้องปิ่น
หา
จื่อน้องปิ่น
น้องปินและอ้ายเหรอ ชื่อหยังครับสวัสดีครับ น้องปินกินหยัง
กินตำส้ม
แล้วแม่อยู่ไหน
แม่อยู่ปุ่น
อ๋อแม่ขายครัวนี่ก็ลูกกะ
เจ้า
แล้ววันนี้ลูกนอนไหน
นอนบ้าน
บ้านอยู่ไหนลูก
ปุ่น
มันมีเจมไหนกะ อยู่จันอย่างล่ะลูก
ปหนึ่งเจ้า
ฝันหนึ่งอันนี้หนาวกะ ลูกหนาวกะ นะ หนาวขนาดเลยกะสั่นกับกับเลย อ๋อเข้าโรงเรียนปหนึ่งโรงเรียนอย่างลูก
โรงเรียน เออ
โรงเรียนอย่างลูก
โรงเรียนบ้านแม่แจ่ม
อ๋อโรงเรียนพระแม่แจ๋มฮ้อนหรือเพชร เพชรกะลูก <laughs> เพชรเพชร นี่
โอ้ยทำไมมันสั่น
อันนี้อิ่ม
ทำไมมันโยกอย่างนี้
อิ่มสุกนี้ที่บ้านแม่แจ๋ม
น้องปื้มมันเป็นอะไรยังเนี่ย เล็กจ้ะ
นี่ อืม อืม
มันโยกอ่ะโยกโยก
อืม เอาไปเป็นแบบให้ลุงกำ ไปยืนถ่ายรูปกำสามคนเลย
สาวคนเลยว่ะ
สามคนเลยลูก พระเอกพระเอก อ่ะถ่ายรูปเลยไหม พระเอกพระเอกลูกไปเลยพระเอก
เอาเขามา
อะไรลูกให้ลุงกำ เล่เล่เล่ขัดใจเลยพระเอก เร็ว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  อ่าลูกกำลูกกำลูกลูกกำลูกกำลูกกำ ลูกกำลูกกำลูกกำ ลูกกำลูกกำลูกกำไปถ่ายรูปกันลูก
น้องก็ยังมาเขินเลยน้องก็ยังมาเขินเลย
<laughs> อ่ามายืนด้วยกันเลยลูก ชิดๆกันเลย อ่า นี่ไข่หัวไข่หัวไข่หัว นี่ อ่าบงมือดงบงมือนะ โอเคขอบคุณครับ อืม นี่คือบรรยากาศสามร้อยหกสิบองศา ที่บ้านแม่แจ่ม อากาศตอนนี้ กำลังดีเลย แดด แดดกำลังจะลับ อืม ที่นี่เป็นมิติกลางเต้นตัวนี้ กลางเต้น อันนี้สามารถนอนเต้นได้ อันนี้มีหมู่มอเตอร์ไซค์มาเต้าที่สังสังเกตหานี่จะมีชมรมมอเตอร์ไซค์อยู่ฝั่งพุ่น เรามาพักนอนเต้นกัน อืม อืม แล้วพอหนูน้อยหนูน้อยสามคนเล่นกัน กินแรงกินเพชรขนาดที่ว่า <laughs>
นี่ห้ามโยกนี่
มันโยกคนเดียวอ่ะลูก ไปบายบาย บายบาย